สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksononlearn นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในหนังสือวิทยาศาสตร์ ป.1 เล่ม 1 ของอักษรค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ในบทนี้นะคะจะอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ตัวเรา พืชและสัตว์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะในคาบนี้เนี่ยคุณครูก็จะมาให้นักเรียนเนี่ยมาทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็ทำข้อสอบเรื่องของตัวเรานะคะ โดยจะเป็นการทบทวนเรื่องของตัวเรานั่นเอง เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ มาข้อที่ 1 ก่อนนะคะ ข้อที่1เนี่ยให้นักเรียนไปติดภาพตัวเองเลย เอาแบบเห็นเต็มตัวนะคะ จากนั้นนะคะให้พอติดภาพเสร็จแล้วเนี่ยให้ลากเส้นค่ะในการชี้ตำแหน่งแล้วก็บอกชื่ออวัยวะภายนอก และบอกหน้าที่ของอวัยวะนั้นมานะคะ คุณครูก็แปะรูปไปแล้วนะคะ แปะรูปไปแต่ไม่ใช่รูปคุณครูนะคะ เป็นรูปของนักเรียนนะคะ มาดูกันนะคะว่า แต่ละอวัยวะนั้นคืออะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูใส่หมายเลขดีกว่านะคะ นักเรียนจะได้ไปพร้อมๆกับคุณครูได้นะ อันแรกนะคะก็จะเป็น 1 หมายเลข 1 หมายเลข 2 หมายเลข 3 หมายเลข 4 หมายเลข 5 และหมายเลข 6 ค่ะ เดี๋ยวมาตอบคุณครูพร้อมกันนะคะ หมายเลข 1 คืออะไรคะ ชี้ไปที่ตรงนี้คือดวงตานั่นเอง ตานะคะ ทำหน้าที่อะไรเอ่ย มองสิ่งต่างๆมองสิ่งต่างๆนะคะ ต่อไปหมายเลข 2 ชี้ไปที่ ตรงนี้ค่ะ ก็คือ จมูก ทำหน้าที่หายใจและอะไรเอ่ย ทำหน้าที่หายใจ และ ดมกลิ่น ทำหน้าที่หายใจและดมกลิ่นนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลข 3 ค่ะ หมายเลข 3 หมายเลข 3 ชี้ไปที่เท้า เท้าก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการเดินและการรับน้ำหนักตัวนะคะ เกี่ยวกับการเดิน และ รับน้ำหนักตัว และรับน้ำหนักตัว ต่อไปค่ะ ไป 4 ต่อนะคะ 4 คือส่วนนี้คืออะไรคะ หู มีหน้าที่อะไรเอ่ย ก็คือใช้ฟังเสียงต่างๆนะคะ ฟังเสียงต่างๆ ถัดไปค่ะคือปากนั่นเอง ปากทำหน้าที่อะไรคะ พูด และ กินนะคะ สุดท้ายค่ะ เบอร์6เบอร์6เบอร์6เนี่ยคืออะไรเอ่ย คือมือ มือนะคะทำหน้าที่เกี่ยวกับการหยิบจับ สิ่งของต่างๆค่ะ จะเกี่ยวกับหยิบจับสิ่งของต่างๆนั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำข้อถัดไปกันเลยนะคะ สำหรับในข้อนี้นะคะก็เราให้รูปมานะคะแล้วก็ให้ดูสังเกตภาพนะให้นักเรียนลองสังเกตภาพดูแล้วก็ ให้เติมนะคะ ว่าเด็กเนี่ยใช้อวัยวะใดบ้างในการทำกิจกรรมเดี๋ยวมาช่วยคุณครูมีนนะคะเติมกันดีกว่านะ มาค่ะ เด็กในภาพกำลัง รับประทานอาหาร รับประทาน อาหารโดยใช้จุดๆๆมองอาหารในจานใช้อะไรคะ ใช้ตานั่นเองมองอาหารในจานนะคะ นี่เราขีดเอาไว้มองก็คือหน้าที่ของตาต่อไปใช้จุดๆๆจับช้อนใช้อะไรเอ่ยคะ ใช้มือ จับช้อนและตักอาหาร และใช้จุดๆๆเคลื่อนไหวนำอาหารเข้าปาก ก็คือใช้แขน ในการเคลื่อนไหวนำอาหารเข้าปากนะคะ และภายในปากมีอะไรไว้เคี้ยวอาหาร มีฟัน ไว้เคี้ยวอาหารและมีอะไรไว้รับรสชาติอาหารคะ มีลิ้นนั่นเองค่ะ ถูกต้องกันหมดไหมเอ่ย นักเรียนเติมกันถูกต้องหมดนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันเลยค่ะ อันนี้ให้เราตอบคำถามนะคะว่าในแต่ละอันเนี่ย มีอะไรที่ถูกต้องนะคะ มาดูกันดีกว่านะคะข้อที่1จมูกนะคะมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนเราอย่างไร ก็คือจมูก ไว้ทำอะไรบ้างคะ ไว้ เราก็เขียนไปว่ามีความสำคัญ คือ หายใจ หายใจไม่พอและอะไรอีกคะและดมกลิ่น ต่อไปค่ะเราจะดูแลรักษาความสะอาดในช่องปากได้อย่างไร นักเรียนทำกันทุกวันไหมคะเราแปรงฟันไหม ต้องแปรงนะคะแปรงกันทุกวันใช่ไหมคะอย่างน้อยวันละกี่ครั้ง อย่างน้อยวันละ2ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเราเขียนไปเลยว่าเราต้องแปรงฟันทุกวัน วันละ2ครั้ง 2ครั้งนี่ตอนไหนบ้างคะคือตอนเช้า หลังตื่นนอนนะคะ หลังจากตื่นนอน และ ตอนกลางคืนก่อนเข้านอนค่ะ ตอนกลางคืน ก่อนเข้านอน ต่อไปค่ะถ้าคนเรานะคะมีขาหนึ่งข้างจะส่งผลนะคะต่อการดำรงชีวิตหรือไม่อย่างไรนักเรียนคิดว่าถ้าเรามีขาหนึ่งข้างส่งผลไหมคะ จากที่เราได้ทำกิจกรรมกันไปในคาบก่อนหน้านะคะเราลองแล้วเนาะโดยการเดินโดยการงอขาเป็นยังไงคะเคลื่อนที่ลำบากมากเลยเนาะเราก็เคลื่อนที่ได้ช้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นส่งผลแน่นอนข้อนี้นะคะเราก็ตอบไปเลยว่าส่งผลกระทบ ทำให้เคลื่อนที่ได้ช้า ทำให้เคลื่อนที่ได้ไม่สะดวกนะคะ เคลื่อนที่ได้ ไม่สะดวก และเคลื่อนที่ได้ช้า และทรงตัวเป็นไงคะ และทรงตัว ไม่สะดวก เสร็จแล้วนะคะ ข้อ4ค่ะ จงยกตัวอย่างสาเหตุที่อาจเกิดอันตรายกับหูมา2ข้อพร้อมบอกเหตุผล อันตรายที่เกิดกับหูนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยเราห้ามทำก็คือใช้ไม้แคะหูเพราะการที่เราใช้ไม้แคะหูเนี่ยเอาเข้าไปเนี่ย ตัวไม้นะคะมันอาจจะแยงเข้าไปแบบว่าลึกมากหรือว่าอาจจะเกิดบาดแผลเกิดการบาดเจ็บได้เลยนะคะในหูนะคะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยนะคะคือ ห้าม ใช้ ไม้ แคะหูนะคะ หรือเอาของแข็งเข้าไปในหู หรือมีของแข็งเข้าไปในหูนะคะไม่ได้นะตรงนี้ เพราะว่าอะไรเพราะ อันนี้น่ากลัวมากนะคะเพราะจะทำให้เพราะปลายของไม้เนี่ยค่ะมันมีความแหลมเนาะ เดี๋ยวเราเขียนให้ละเอียดนิดนึงนะคะเพราะปลายของไม้ อาจทำให้แก้วหูทะลุได้ คือ ไม้แคะหูเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความอันตรายคือแค่แบบว่าสะกิดนิดนึงเนี่ยบางทีอาจจะเกิดบาดแผลได้ใช่ไหมแต่ถ้ารุนแรงเนี่ยปลายของไม้เนี่ยอาจจะไปโดนแก้วหูแล้วก็ทำให้แก้วหูเราทะลุถ้าแก้วหูทะลุจะเกิดอะไรขึ้นคะ หูนั้นก็จะใช้การไม่ได้เลยนะคะเราก็จะหูหนวกเลยทันทีเพราะฉะนั้นการใช้ไม้แคะหูเนี่ยอันตรายมากห้ามทำนะคะ ต่อไปค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งนะที่เกิดอันตรายกับหูได้ก็คืออย่างเช่นเราเป็นยังไงคะเปิดเพลงเสียงดังๆ ต่อเนื่องเป็นเวลานานทำให้เราเกิดอะไรคะหูเราก็จะเสียได้หรือว่าเสื่อมสภาพลงได้นะคะก็คือเปิดเพลง เสียงดัง เป็นเวลานานๆด้วยนะ เป็นเวลานานๆเนี้ยหมายถึงว่าเราเปิดอย่างเงี้ยทุกๆวัน นะคะก็อาจจะทำให้ หูเสื่อมสภาพได้ อาจจะทำให้หูเสื่อมสภาพได้ ต่อไปค่ะการอ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงสว่างน้อยจะส่งผลกระทบต่อดวงตาหรือไม่ อย่างไร อันนี้นะคะเปิดแสงน้อยๆเป็นยังไงเอ่ย โอ้ส่งผลกระทบแน่นอนค่ะ ส่งผลกระทบ ต่อดวงตา เพราะเมื่อไหร่ที่เวลาเราอ่านหนังสือในที่แสงน้อยเนี่ยตาเราต้องเป็นยังไงคะตาเราจะต้องเพ่งใช่ไหมเพ่งปุ๊บเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้ตาเราเกิดการล้าแล้วต่อไปเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้ตาเราเนี่ยค่อยๆเสื่อมสภาพลงได้นะคะ ส่งผลกระทบต่อดวงตาเพราะเมื่อแสงน้อย จะต้อง เพ่งสายตา และหากทำเป็นเวลานาน และหากทำต่อเนื่องเป็นเวลานานนะคะ อาจทำให้ตาเสื่อมได้นะคะ อาจจะทำให้ ตาเสื่อมสภาพได้ ต่อไปค่ะข้อ 6 นะคะ ถ้าสมองเราทำงานผิดปกติจะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตอย่างไร อันนี้ค่อนข้างรุนแรงเลยค่ะ เพราะว่าสมองเนี่ยมันจะเป็นส่วนในการควบคุมเลยนะ ควบคุมกิจกรรมต่างๆในร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นส่งผลแน่นอน ก็คือส่งผลกระทบ ต่อชีวิตประจำวันค่ะ เพราะสมองนะคะ เพราะสมอง เป็นส่วน ที่ควบคุม การทำงานของร่างกาย คิดง่ายๆนะคะ ยังไม่ต้องถึงขั้นว่าสมองเราทำงานผิดปกติหรอก เอาแค่แบบชั่วขณะเนี่ย สมมุติว่า เคยเห็นดูในละครกันใช่ไหมคะ เมื่อเวลาดื่มเหล้า เมื่อตัวละครในละครเราเนี่ยดื่มเหล้า เขาจะเป็นยังไงคะ เขาจะเดินเป็นยังไง เดินตรงอยู่ไหม เดินไม่ตรงแล้ว เมื่อทานแอลกอฮอล์ทานเหล้านะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์กับเหล้าเนี่ยจะไปมีผลต่อสมองนะคะ ทำให้เขาเดินเนี่ยไม่ตรง เห็นไหม นี่ขนาดแค่ทานแอลกอฮอล์เองนะ เดินเซ เดินไม่ตรงนะคะ ต่างๆ หรือบางทีที่เราดูในละครที่มีแบบ เห็นไหมคะ เหมือนนางเอกอยู่ๆก็ มีคนร้ายมาใช่ไหม แล้วอยู่ๆนางเอกก็จะไปหาไม้หน้าสามได้ อยู่ๆหามาจากไหนไม่รู้ หาเก่งมากแถวนั้นพอดีนะคะ แล้วเขาตีไปที่ไหนคะลูก เขาตีไปข้างหน้าหรือเปล่า ไม่ใช่ เขาตีที่ไหนคะ ส่วนของท้ายทอยใช่ไหมคะ เพราะว่าส่วนของท้ายทอยเนี่ยจริงๆแล้วจะมีสมองที่เราเรียกว่า medulla oblongata นะคะ เป็นสมองส่วนหลังนะ เราก็ให้รู้ไว้นะคะ ตรงท้ายทอยเนี่ยอันตรายมาก เราห้ามตีนะคะ การทุบหรือตีตรงนี้จะทำให้เราสลบ แล้วก็หรือว่าถ้ารุนแรงเนี่ยอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าสมองส่วนนี้จะควบคุมการหายใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนเวลาเล่นกันห้ามเลยนะคะ ห้ามมายุ่งตรงท้ายทอยนะ ห้ามเลยนะคะ ต้องระวังให้ดีเลยค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านการ์ตูนแล้วตอบคำถามกันดีกว่า โอเคค่ะ มีนักเรียนเสื้อส้มกับเสื้อแดงอยู่ด้วยกันนะคะ นักเรียนเสื้อส้มเนี่ยชื่อน้องเต้ ชื่อน้องเต้นะคะ เต้บอกว่า กลับบ้านก่อนนะ น้องเสื้อแดงก็บอกว่าไว้เจอกันนะ เต้ก็วิ่งกลับมาแล้วค่ะ ภาพที่2บอกว่าผมกลับมาแล้วครับคุณแม่ มีอะไรให้ผมกินบ้างครับ แม่ก็บอกว่า อย่าเพิ่งหยิบนะน้องเต้ เต้เลยถามว่าทำไมล่ะครับก็ผมหิวนี่นา นักเรียนค่ะมาช่วยคุณครูตอบคำถามนะคะว่านักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดคุณแม่จึงห้ามไม่ให้เต้หยิบอาหารคะ เพราะเหตุใดคะ คุณแม่ถึงห้ามนะคะไม่ให้เต้หยิบอาหารเพราะ มือของเต้เป็นยังไงคะมือของเต้ สกปรกอยู่ เพราะเราดูที่ภาพแรกค่ะเต้ไปทำอะไรมากับเพื่อนคะ ไปเล่นทรายมาใช่ไหมมือของเต้สกปรกเพราะ ไปเล่นกองทรายมา เพราะมือของเต้สกปรกเพราะว่าไปเล่นกองทรายมานะคะ และยังไม่ได้ล้างมือเลยเนาะอยู่ๆก็มาหยิบไก่เลยแล้วจะทานเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะคะ ได้เห็นชัดๆต่อไปข้อ2นะคะถ้านักเรียนเป็นเต้นักเรียนจะทำอย่างไรก่อนกินอาหารนักเรียนจะทำยังไงคะ นักเรียนก็กินเลยหรือเปล่าไม่ได้นะเพราะว่าอะไรเราต้องไปทำอะไรก่อนล้างมือให้สะอาดนะคะ ต้องล้างมือให้สะอาด ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ล้างมือให้สะอาด ก่อนรับประทานอาหาร ต่อไปค่ะข้อ3ค่ะถ้าเต้หยิบอาหารเข้าปากโดยไม่ล้างมือก่อนจะส่งผลอย่างไร ก็อาจจะมีเชื้อโรคใช่ไหมคะเชื้อโรคปนมากับกองทรายนั่นแหละ แล้วถ้าเต้ไม่ได้ล้างมือก็จะมีเชื้อโรคนั้นน่ะปนมากับมือของเต้พอติดมาที่มือของเต้แล้วเต้ก็ไปหยิบไก่ทอดแล้วกินเลยเป็นยังไงคะเชื้อโรคก็จะเข้าไปในร่างกายของเราเต้ก็อาจจะมีอาการท้องเสียได้ โอเคเพราะฉะนั้นนะคะจะส่งผลก็คือเต้ อาจจะได้รับนะคะ เต้อาจจะได้รับ เชื้อโรค เชื้อโรคนะคะ ที่ ติดมาจากกองทราย ทำให้ เต้อาจจะท้องเสียได้ ดังนั้นนะคะนักเรียนเวลาที่เราเนี่ยไปเล่นอะไรมาแล้วแต่หรือว่าก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งเลยนะคะไม่ว่าเราจะไปเล่นข้างนอกมาหรือไม่นะคะเวลาก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งเราจะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนหยิบจับอาหารทานเข้าไปในปากนะคะ โอเคค่ะ ให้เขียนอธิบายวิธีการดูแลรักษา อวัยวะภายนอกของตนเองมาพอสังเขปนะคะ อวัยวะแรกค่ะเป็น ดวงตานะคะ ดวงตาเนี่ยเราก็ควรที่จะดูแลรักษานะคะไม่ให้แบบมีฝุ่นมีละอองต่างๆเข้าไปในที่ดวงตาของเราแต่ถ้ามันมีฝุ่นหรือมีละอองต่างๆเข้ามาเนี่ยเราสามารถล้างตาได้ นะคะเราแบบไปได้รับเชื้อแบบอย่างรุนแรงเนี่ยเราล้างตาได้นะคะด้วยน้ำสะอาดนะคะไหลผ่าน เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาดวงตาคืออย่างเช่น เราจะเป็นยังไงคะเรามีนักเรียนบางคนชอบขยี้ตาไหม เราก็อย่าไปขยี้ตานะคะเพราะว่าการขยี้ตาเนี่ยบางทีทำให้เกิดบาดแผลเชื้อโรคก็จะเข้าไปในดวงตาเราอีกนะคะ ก็คือ ห้าม ขยี้ ดวงตา เพราะ จะทำให้ เชื้อโรค เพราะจะทำให้เชื้อโรค เข้าไปในดวงตาได้ ต่อไปนะคะจมูกนะคะ จมูกเนี่ย เราใช้ในการหายใจนะ และดมกลิ่นด้วยนะคะวิธีการดูแลรักษาอวัยวะของเราเนี่ยบางทีเนี่ยเราจะมีถ้าใครเป็นภูมิแพ้นะคะหรือว่าไม่ต้องเป็นภูมิแพ้ก็ได้ใครรู้จักการล้างน้ำเกลือบ้างคะล้างจมูกด้วยน้ำเกลือรู้จักไหม การทำแบบนี้ดีนะคะเพราะว่าจะช่วยลดสารก่อภูมิแพ้หรือว่าเชื้อโรคต่างๆเนี่ยออกไปได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองจดพร้อมกันนะคะอย่างเช่นนะคะการดูแลพวกจมูกก็คือการล้าง จมูก ด้วยน้ำเกลือ ทุกๆวันนะคะ จะช่วย ชะล้าง เชื้อโรค และ สารก่อ ภูมิแพ้ได้ ต่อไปนะคะ ข้อ 3 ค่ะ คือปากและฟันนั่นเอง วิธีการดูแลรักษาเราทำกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะ นั่นคือการแปรงฟันนะคะ อย่างน้อย 2 ครั้งนั่นเอง แปรงฟันค่ะ อย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง อย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง เช้านะคะ หลังตื่นนอนนะ แล้วก็เป็นตอนกลางคืน ก่อนนอนนั่นเองนะคะ แต่บางคนเนี่ยเขาก็จะแปรงฟันในช่วงรับประทานอาหารเสร็จด้วยนะ อย่างเช่นตอนพักกลางวัน อย่างนี้ก็ได้นะคะ สุดท้ายนะคะจะเป็นกิจกรรมท้าทายการคิดขั้นสูงค่ะ มีภาพนะคะ ของนกนะคะ อยู่ทั้งหมด 6 ภาพมาดูด้วยกันนะคะ ข้อ 1 คือนกชอบใส่หูฟังค่ะ และฟังเพลงเสียงดังๆ 2 นกแปรงฟันทุกวันหลังตื่นนอนตอนเช้าเท่านั้น เดี๋ยวเราขีดไว้ก่อนนะคะ ดูอะไรที่ผิดปกติเราขีดไว้ก่อน อย่างนกใส่หูฟังและฟังเพลงดังๆเนี่ย อันเนี้ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ต่อไปแปรงฟันทุกวัน หลังจากตื่นนอนตอนเช้าเท่านั้น แสดงว่าทำแค่ครั้งเดียวเอง ต่อไปนกสวมรองเท้าก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง อันนี้นกทำถูกแล้ว 4 ค่ะ นกชอบอ่านหนังสือในที่ที่มีแสงน้อย อันนี้ ไม่ถูก อันไหนไม่ถูกเราติ๊กผิดไว้ก่อน ต่อไปนะคะ นกปล่อยเล็บมือให้ยาวเพื่อความสวยงาม ไม่ดีเลยนะคะ เราต้องตัดเล็บให้สั้น เพราะว่าเล็บเนี่ยมันจะเป็นแหล่งของเชื้อโรคนะคะ ต่อไปค่ะ นกล้างหน้าก่อนเข้านอนในทุกๆวัน นกทำถูกนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคำถามถามว่าอะไรบ้าง ในเรื่องนี้นะคะจะมีอยู่ 2 ข้อนะคะ ให้นักเรียนมาช่วยกันตอบค่ะ นักเรียนคิดว่านกดูแลรักษาร่างกายได้เหมาะสมหรือไม่ เพราะเหตุใด ตอบว่าไม่เหมาะสมค่ะ เพราะบางอวัยวะนกเนี่ยดูแลรักษาร่างกายยังไม่ถูกวิธีนะคะ เพราะบางอวัยวะ นกยังรักษา ร่างกาย ได้ไม่ถูกวิธี อย่างเช่นไว้เล็บยาวอย่างเงี้ยค่ะ เช่นมีเล็บยาวเนาะ เล็บที่ยาวอย่างเงี้ย เช่นเล็บยาว หรืออ่านหนังสือเป็นยังไงคะ อ่านหนังสือในที่ที่แสงน้อย อ่านหนังสือในที่แสงน้อย อ่านหนังสือ ในที่ แสงน้อย หรือแปรงฟันแค่วันละ1ครั้ง แปรงฟันนะคะ แค่วันละ1ครั้ง ต่อไปค่ะ ข้อ2นะคะ วิธีการดูแลรักษาร่างกายที่ดีนะคะ และมีความเหมาะสม ซึ่งนกจะต้องทำอยู่เป็นประจำควรทำอย่างไร เรายกตัวอย่างละกันนะคะ อย่างเช่น ตัดเล็บให้สั้น ตัดเล็บให้สั้น และอะไรอีกคะ แปรงฟัน อย่างน้อยวันละ2ครั้ง อีกสักข้อหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็คือ อ่านหนังสือ อ่านหนังสือ ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้ลองทำแบบฝึกหัดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของตัวเราไปครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับนักเรียนนะคะ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่หนังสือวิทยาศาสตร์นะคะ ป.1 เล่ม 1 ของอักษรนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education